โอ้เกลือละติ
เออ
โอ้ยผสมแป้งผิดแล้วล่ะ
อ่านสูตรบ่ดีติ
ฮะ
ปลาขาวสูตรเด้อพี่น้องอ่านสูตรบ่ดีติ
อ่านสูตรอัน25กรัมเป็น250
<laughs> โอ้เป็น250กรัม ปลาขาวคือเป็นตาแซ่บแต่มาใหม่ๆ ตำบักหุ่งขึ้น
แป้งมันก็มีบ่บ่บ่มี
แป้งมัน
แม่น
มีอยู่
แป้งมัน
ของข่อย
ว่าแป้งข้าวเจ้า
แป้งมันนั่นล่ะ
เออเอาก็สิมาเฮ็ดใหม่ อันนี้ก็คือว่าลงสูตร
ผสมสูตรใหม่
แม่น
ปลาขาว
อันนี้ไปเฮ็ดกับ
ปลาขาวฝนตกมันขึ้นอยู่หน้าครับพี่น้องนี่ใหม่ๆเลยฝนตก
เจ้า แป้งมัน